สวัสดีค่ะ พบกับน้ำฝนและ Home Entertain กันอีกเช่นเคย วันนี้น้ำฝนก็มีกิจกรรมมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยค่ะ ขอเริ่มต้นกับกิจกรรมนี้เลย เจ เค เอ็น Cover Dance Battle ค่ะ
ช่อง เจ เคน อยู่ที่เลขอะไร
ขึ้นมา ขึ้นมา หุยเยอะแยะมากมาย เราจะถามคำถามง่าย
ที่บริเวณชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี ทางช่อง เจ เค เอ็น ออกอากาศทางช่อง Home หกสิบหก จัดกิจกรรมการแข่งขันเต้น เจ เค เอ็น Cover Dance Battle โดยทีมที่ชนะก็จะคว้าสิทธิ์เป็นตัวแทนภาคอีสานจำนวน สี่ ทีมไปแข่งขันต่อในรอบสุดท้าย โดยมีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันกว่า ยี่สิบ ทีม ทั้งนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มรุจเดอะสตาร์สี่อีกด้วยโดยทีมที่เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้แก่ทีม Radius อานิว บาซิลิส และ Female Factor โดยทั้ง สี่ ทีมนี้จะเข้ารอบสุดท้ายไปแข่งขันกับภาคต่างๆ ทีมทั้ง ห้า ภาค จำนวน ยี่สิบ ทีมค่ะ
ๆ ขอขอบคุณนะครับทรีบอร์ดแบนเราเพิ่มคุณค่าให้ลูกค้าในราคาเดิมคุณค่ามากขึ้นดีแน่
โอ้โห เรียกได้ว่าเอาใจคนรักการเต้นมากๆเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ น้องฝนยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ กับกิจกรรมค้นหาดาวดวงใหม่ประดับวงการบันเทิง กับโครงการ Media Search ค้นหานักแสดงหน้าใหม่ค่ะ
มากที่สุดเลยค่ะ และในโอกาสนี้
ที่ลานกิจกรรมห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขานาดี
น้องๆนะคะ
ทางช่อง Media Boom จัดโครงการ Media Search ค้นหานักแสดงหน้าใหม่ เพื่อแสดงละครในช่อง Media Channel ทั้ง สาม เรื่องคือ กว่าจะรู้เดียงสา เก้าอี้ขาวในห้องแดง และกิ่งทองดอกฟ้าหมาวัด รวมถึงมีโอกาสเป็นนักแสดงของทางช่องเจ็ดอีกด้วย และก็ได้ผู้ที่เข้ารอบและเหมาะสมจำนวนทั้งสิ้น ห้า คน เพื่อเข้าไปออดิชั่นต่อในรอบสุดท้ายที่กรุงเทพค่ะ
คุณกล้าเข้าหาผมใช่ไหมครับ ผมทำให้ตกใจเหรอว่าใครส่งนายมา แม่ ลูกชื่อปูดาไง
นะคะหรือภูมิภาคทางภาคนะคะรวมภาคค่ะ เที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทแสงสุริยะฉัตรสองพันสองจำกัดเรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสงค่ะบริษัท
และมาต่อกันอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ กับกิจกรรมการประกวดขวัญใจน้องใหม่หนุ่มทองกวาวสาวดอกจานค่ะ ที่ลานศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้มีการประกวดขวัญใจน้องใหม่หนุ่มทองกวาวกับสาวดอกจาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รอบตัดสิน โดยมีนักศึกษาผู้ผ่านการประกวดทั้งชายและหญิงจากทุกคณะรวม สามสิบ คน โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมชมและเชียร์เป็นจำนวนมาก ซึ่งก่อนการตัดสินมีมินิคอนเสิร์ตจากรูมชุตินาอีกด้วยสำหรับผลการประกวดขวัญใจน้องใหม่ ผู้ที่ชนะเลิศหนุ่มทองกวาว ได้แก่ นายฤทธิลงค์กัลพัฒน์จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ส่วนสาวดอกจานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่ นางสาวนันทิชาโภคสวัสดิ์ หรือน้องฟีฟ่าจากคณะครุศาสตร์ ซึ่งขวัญใจน้องใหม่ประจำปีนี้จะได้ไปเป็นทูตวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัย ในการเข้าร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นนักศึกษาต่อไปค่ะ
ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบหกสิบพรรษานะครับที่ลานศิษย์เก่านะครับน้องๆคณะวิทยาศาสตร์และคณะวิทยาการจัดการนะครับวันที่ใส่ใส่ชุดเฟรชชี่มา
แม้เป็นหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งคู่เลยนะคะ และทาง Home Entertain ก็ขอให้น้องๆนำประสบการณ์ที่ได้ครั้งนี้ ไปเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนักศึกษาคนอื่นด้วยค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงหนังใหม่ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันค่ะ
คนเรามันจะลืมเรื่องที่เคยทำได้จริงๆหรอ
พีศูนย์สี่เจ็ด แต่เพียงผู้เดียว โดยผู้กำกับคงเดชจาตุรันรัศมี แสดงนำโดยอภิชัยตระกูลเพชรเด็ดไก่ และปริญญางามวงวาน เป็นเรื่องราวของช่างทำกุญแจที่ไม่เคยใส่ใจกับการใช้ชีวิต
เมื่อมีบางสิ่งในชีวิตคุณหายไป
และไม่เคยพบเจอกับความรัก
สิ่งนั้นมักจะกลายเป็นใครบางคนเสมอ
กับหนุ่มร้านขายหนังสือแผงลอยที่กำลังจะโดนไล่ออกจากงาน ซึ่งมีความหลังกับเพลงที่เกิดขึ้นในรักแรกสมัยมหาวิทยาลัย และเรื่องราวความรักของเล็กและก้องที่มีความทรงจำเมื่อครั้งก่อน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต้องไปชมกันค่ะ
เห็นไหม ถ้าพี่ไม่เข้าห้องคนอื่นนะ พี่ก็ไม่ได้เล่นเปียโนอย่างนี้หรอก
Did they kill him?
และอีกเรื่องกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Dark Knight Rises Batman อัศวินรัตติกาลผงาด เป็นบทสรุปอันยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ Dark Knight ไตรภาคของผู้สร้างและผู้กำกับภาพยนตร์อย่างคริสโตเฟอร์โนแลน นำแสดงโดยคริสเตียนเบลที่กลับมารับบทแสดงนำในบทบาทของแบทแมน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้กล้องในระบบ ไอ แม็กซ์ แบทแมน อัศวินรัตติกาลผงาด เป็นเวลาถึง แปด ปีแล้วที่แบทแมนหายตัวไปในยามค่ำคืน พลิกจากมาดฮีโร่กลายเป็นผู้หลบหนีอย่างรวดเร็ว จนเป็นที่เข้าใจและยอมรับผิดในการตายของอัยการเขตฮาร์วีย์ เดน อัศวินรัตติกาลยอมสละทุกสิ่ง เพื่อสิ่งที่เขาและผู้บัญชาการกอร์ดอนต่างหวังว่าจะดียิ่งขึ้น ระหว่างที่มีการโกหกนี้อาชญากรที่ก่อเหตุในเมืองก็อตแธมถูกปราบปรามภายใต้กฎหมายป้องกันอาชญากรรมแดดแอน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปติดตามกันค่ะ
My mother warned me about getting into cars with strange men.
This isn't a car.
น่าชมมากๆเลยนะคะ ไปชมกันได้แล้วค่ะ ที่ Major Cineplex อุดรธานี แล้วก็มาถึงช่วงคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้ถามว่า ใครเป็นนักแสดงนำในเรื่อง The Dark Knight Rises Batman อัศวินรัตติกาลผงาด ระหว่างคริสเตียนเบลหรือแกเรตเบล ทราบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม สาม ผู้โชคดีสองท่านรับบัตรชมภาพยนตร์ไปท่านละสองที่นั่งค่ะ แล้วก็มาถึงสรุปหนังทำเงินประจำสัปดาห์นี้กับ Major Box Office ค่ะ โดยอันดับที่หนึ่งพุ่งทะยานมาหลายสัปดาห์ทำรายได้อย่างต่อเนื่องกับเรื่อง The Amazing Spider-Man อันดับที่สองยังคงแรงตามมาติดๆกับเรื่อง อับราฮัมลินคอล์น แวมไพร์ฮันเตอร์ ประธานาธิบดีลินคอล์นนักล่าแวมไพร์ อันดับที่สามตกเป็นของเรื่อง The Dictator จอมเผด็จการ อันดับที่สี่แรงขึ้นมาติดๆกับเรื่องวงจรปิด และปิดท้ายอันดับที่ห้ากับเรื่อง Magic Mike เขย่าฝันสะบัดซิกแพค ชอบเรื่องไหนก็ยังสามารถไปชมได้ที่ Major Cineplex อุดรธานีนะคะ
Come and get it.
หมดเวลาของน้ำฝนและ Home Entertain แล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ดูแลสุขภาพและผิวพรรณกันด้วยนะคะ พบกับน้ำฝนใหม่วันพฤหัสบดีหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ